มาจะสาวจากคลิปที่แล้วให้ผัวไปซื้อน้ำดื่มให้ก่อน ผัวซื้อน้ำให้เสร็จเราก็เดินต่อไปนะ เจอผู้ชายกวักมือผัวฉันไปเลยค่ะ ซื้อ packaging packaging อะไรคะ packaging บอกว่าชมปราสาทได้สามทีเข้ามาจุดแรกเลยเจอเรือชั้นแรก นางก็ขึ้นไปชั้นที่สองเจอเรืออีก ฉันก็เลยถามผัวฉันไปว่าเธอจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่ ผัวฉันบอกว่าสองคนสามสิบเหรียญ ฉันคิดในใจว่าโดนละแน่เลย ขึ้นไปอีกชั้นที่สามก็เจอเรืออีกสัว ฉันกับผัวฉันเริ่มหันหน้ามองกันแล้วนะ พอออกจากประตูแดงๆไปใช่ไหมก็เจอร้านของฝาก เออ ฉันก็ซื้อไปอีกจากกระเป๋าผ้าไอ้กระเป๋าพลาสติกเอามาคลุมใส่กระเป๋าหลุยฉันอีกทีนึงนะมันเปียกนะ พวกฉันก็ไม่ไหวละคิดว่าโดนต้มอะมาจอดกินคาปูชิโน่สักหน่อยหกเหรียญจากคาปูชิโน่ร้านนี้ แพงไปหมดอะไรก็แพงไปหมดเธอแล้วดูสภาพคาปูชิโน่สิ เออ ฉันก็เลยลองจิบดูเลยจ้ะ อือหือ รสชาติ <laughs> หน้าฉันบรรยายได้รสชาติหมาไม่แดก <laughs> โอเค เราก็เดินกันต่อไป เราจะไปถามว่า อีที่นางบอกขายแพ็กเกจฉันให้ชมปราสาทได้สามที่นะอยู่จุดไหนจ๊ะ มันไม่มี ฉันโดนต้มจ้ะอ่ะฉันก็มาส่องตรงนี้ตรงป่องนี้ <laughs> เจอนกตายอีกสกปรกมากขยะเยอะมากตรงเนี้ย แต่เธอดูข้างล่างปราสาทพวกฉันเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก หอบมากเธอ แต่ว่าบรรยากาศได้มากนะสวย อลังการมีเสียงระฆังปุ้งป่องปิงป่องนะ ข้างบนจะเป็นโบสถ์นะ เราก็จะเดินกันต่อไปนะจ๊ะ